สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ 8 ชุดที่ 1 นะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1. ตัวดีเลย์ 2. ตัวบอร์ด 3. หลอดไฟ 2 ดวงนะครับ การทำงานแบบฝึกหัดนี้เป็นการเปิดการปิดสลับของดวงไฟ ติดดับแล้วก็ดับแล้วก็ติดครับ และนี่นะครับคือโค้ดนะครับ ขอบคุณครับ ต่อมาจะเป็นแบบฝึกหัดที่ 8 ข้อที่ 2 นะครับ แบบฝึกหัดนี้จะเพิ่มตัวพอร์ตอัลตราโซนิก โดยแบบฝึกหัดนี้จะมีการทำงาน ของเงื่อนไข 4 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 มีค่าของพอร์ตอยู่ที่ 0 ถึง 256 ซึ่งจะทำให้ดวงไฟดวงที่ 1 ติด ดวงที่ 2 ดับครับ เงื่อนไขที่ 2 นะครับ มีค่าของพอร์ตอยู่ที่ 257 ถึง 512 ซึ่งจะทำให้ดวงไฟดวงที่ 1 ดับ ดวงที่ 2 ติดครับ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ มีค่าของพอร์ตอยู่ที่ 513 ถึง 768 ซึ่ง จะทำให้ดวงไฟดวงที่ 1 ดับ ดวงที่ 2 ดับ และจะบอก สถานะของอัลตราโซนิกผ่าน Serial Monitor นะครับ และเงื่อนไขที่ 4 มีค่าของพอร์ตอยู่ที่ 769 ถึง 1024 ซึ่งจะทำให้ดวงไฟดวงที่ 1 ติด ดวงที่ 2 ติด และจะบอกสถานะของอัลตราโซนิกผ่าน Serial Monitor เช่นเดียวกันกับ เงื่อนไขที่ 3 ครับ นี่นะครับ ตัวอย่างของโค้ด ได้นะ
ต่อมานะครับจะเป็นแบบฝึกหัด ที่ 8 ชุดที่ 3 นะครับ จะมีอุปกรณ์เพิ่มมาคือมอเตอร์นะครับ ใบพัด เต้ารับถ่านนะครับ ตัว DC Motor Driver นะครับ โดยแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการทำงานของ การ แสดงผล บนจอ LCD การทำงานของพัดลมและก็การ ติดของหลอดไฟนะครับ หากเรากดปุ่มหนึ่งครั้ง หน้าจอจะ แสดงผลว่า on คือ พัดลมจะติดนะครับ ดวงไฟก็จะติดเช่นกันนะครับ กดครั้งที่ 2 หน้าจอ จะแสดงผลว่า off พัดลมจะดับนะครับ ส่วนหลอดไฟก็จะดับด้วยนะครับ หากกดครั้งที่ 3 เป็นการเคลียร์หน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอก็จะ ไม่มีค่าที่จะแสดงนะครับ อันนี้โค้ดนะครับ โดยโค้ดจะมีการใช้ switch case นะครับ รวมถึงเป็นการ เขียนฟังก์ชันนะครับ